ตุไล้ขนาดเลย อยากรอบทั้งกายทั้งใจเนาะมอบให้กับพระเจ้าู้เดียวนะเซิร์นเมรุนามอบทรัพยมอบทรัพย์แนมาังด้ากันพี่น้องมาบก็คือนี่แหละเนาะบมีการเสิริเลองวันนาทิตี่นงวันนีมาเตือนกับมาเนาะขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเนาะอันนี้คือควมหักของพระเจ้าพระเจ้าได้ทรงนําเิ่นมาในสถานที่เพิ่นก็บ่เคยเห็นเพิ่นบ่เคยเ่น่างนี่นีเป็นอันขอบคุณพระเจ้าที่1อยากขอบคุณพระเจ้าในจุดนี้แล้วก็าด้รกนดานันนางอ่สงเดือนเนาะ พี่่าต้นแล้วคนโบไามาหัวนมใส่้าก็เคยเฟซเคยไลนหากันอยู่อันเด็กบางคนกันีบจือนานลูกสาวคนนี้หลยยังบจือแล้วคนก็เป็นผู้นึ่งที่อยู่ในยม้านั่นพี่น้องเขามาใหม่เบ่กลัวคนเปนเอบ้าใหม่คนนี้้าใหม่ด้วยพี่น้องคนคนที่ยังข้างข้าในใจกันไอพวกกาอธิษฐานสวยกันพี่สุเทียนไม่ ขอบคู่นั้เอ่อเพลงเดือนเนาะพิเศษอันหนึ่งของครัวยายหอมที่บ้านจตบ้านเหลากับจิมลีไล้กะมีหลายๆงรขอบครัวคือเพลงหลวงซอพัมข้ามบุญยา วันนี้กา่นอฟละลายก็หุอนู่แล้วอ่ะเป็นวันที่ที่ศษ์เป็นวันที่เราพระพุทธเจ้าเสด็จมาเกิดในโลกนี้อาจารย์มีหลายคนยทั่วโลกใหญ่ถูกชนชาติมถุกภาษาหลายบ้านคือสมบินดีเนาะในวมุสลิมเนี่ยอะไรบ้านหรือาวสิงเนี่ยนอนกับไที่ขน้อยเด็ก เดินทางไปร้ายทีรลายบ่อนเนาจะเดียววันนี้พนเพนบอกว่าตอนนี้ไปเมืออยู่เมือจนคำเรว่าอลายเดื่องไรเริ่มเห็นขายหนึ่งสองสามทูสวนกาวาพคะโปและสันติสุจุมมีแกมย์ทงปวงทีพระเจ้าทรงพอพระทัยนะพี่น้องจีบอาพระท่านขอไหน ลกาพระเกียรติพระรัศมีจงม,มีแต่พระเจ้าในที่สูงสุดโ,โอเคเนาะทั้งนัาเราพร้อมกันเนาะไอ้น้อยจะนับหนึ่งสองสามเนาะหนึ่งสองสามเนาพระธัมโลการ์วัดสองขอสิบสี่ปานนี้หนึ่งสองสามพระรัศมีจ,จึงม,มีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด และที่แฟนดินโนตรงมีแต่สันติสุขแก่มนุษย์ทั้งปวงทีพระเจ้าทรงทอดพระทัยนั้นขอบคุณประจาก์เนาะขอบใจที่จำได้เนาองพระท้า i me, คนทุกคนที่เสื่ยงจงคอยท้าพราองค์ผู้ที่มีนาำแ้มใมใเกลาขอให้พระองค์เจด็จมาโดยไวเจริมาโดยไวขอให้พระเจ้ามาไว้ไว้ขอให้คนั้างโลกปั๊กใจเนาะเพื่อพระเจ้าจะามา ขอเชิญพี่น้องนางลงเนี่ยบนเวทีเด้อพี่น้องสุขสันต์วันกิเตนโอ้มผู้แต่งโตงามๆนาะงมันนี่เนาะไงเป็นสาวเลยนังอันนี้ป้าตะเพิ่นอยู่เออขกเลยขอพระเจ้าให้พรนี่พี่น้อง ค่ะก,ก็เลยโอนสองน้องเอ้ยนะก็แห้งงามมันนี่นะนี่จะมาเบิ่งทางแม่คัวเพิ่นเหตุกับเขาสนุกสนานกันได้ยังกันกินตอนเที่ยงกันหน่อยนี่เลยพี่น้องมืดมือเลยได้พี่น้องเอ้ยมือนี่นะนาแรงกินกันยังไงอีกตอนสี่หาโมงแรง ไดินมวนกันเลยเลยวันนี้นะอ้ัางนี้กันาสน้ำมาให้วันขี้ฝุ่นไงิมนเนมันบอบเียงคือตัวนั้นชมันเทียงบอบ

ทางั้นเป็นได้ไังได้ทางไหนฮาก้มเขานปรมานฮ่ากูเออค่อยยักออกมาทังพีเออเน้นบอบมันเนนเลรยัยมันเนนเลยรแกบ่ยใ้สารมเนนบ่เขาจะจ้องจะีได้าม่มั่นใจบ่มันล้มนาะล้มสิบทบททีมันจะหนีลมมันสูลมบ่บ่ล้มนบ่นั่นมันล้มบรมืีเีมันบังเลย

<อ>าขา,ายคนกัน,นี่ใช่าพี่น้องเ้ยต้นพิสมารมื้อนี่มว้วนมัดมือได,ด,อด้พี่น้องได้โบสถ์ได้อนเด้ินหอดมอแลงมูแล่ยีนสนุกสนามกันมอแลงยีไค่ะมีมวนมีกินมีลองเพงผ่อนระบบมเลม้มวนเลยวันพิสมาร์ตไล่ไล่กัปั่นเลยเด้อ อาไรเท่นะพ,พี่น้องคลิปนี้กาม่วน,น,น,นมาประสบาะงานอาบุกกราะายพี่น้องอีกคู่คื<ป>อนมา